สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการ สร้าง USB สำหรับติดตั้ง Windows 10 นะครับหรือว่า USB สำหรับซ่อมแซม Windows 10 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีวิธีการทำง่ายๆนะครับเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่เว็บ Microsoft นะครับเข้ามาที่ ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด Windows 10 นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ต้องการพิมพ์ URL ยาวๆแบบนี้เพื่อนๆมาที่เว็บไซต์ Google ก็ได้นะครับแล้วพิมพ์ Windows 10 ดาวน์โหลดนะครับมันก็จะมีขึ้นมานะครับให้ดูที่เว็บไซต์ Microsoft นะครับแล้วกดดาวน์โหลดเข้าไป ก็จะมาที่หน้าจอเดียวกันนะครับ แล้วก็พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นปุ่มที่เขียนว่าดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีนะครับก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ นะฮะ พอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับก็ให้เปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยนะครับก็กด Open File ได้เลย ก็ตอบ Yes ไปนะครับ นะครับตัวโปรแกรมมันก็จะตรวจสอบอะไรนิดนึงนะครับเช็คการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะครับ ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องเตรียมแฟลชไดรฟ์นะครับ1ตัวนะครับ ความจุนะครับก็ สัก8กิกขึ้นไปนะครับกำลังดีนะครับของผมเนี่ยก็เตรียมมาแล้วก็คือตัวนี้นะครับที่เป็นไดรฟ์ E นะครับเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับความจุก็ 14.5 กิกนะครับ แล้วก็ เคลียร์ข้อมูลอะไรเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตอนที่เราทำตัว USB สำหรับติดตั้ง Windows 10 หรือว่า USB สำหรับใช้ซ่อมแซม Windows 10 เนี่ย มันจะ format แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ข้อมูลออกถ้าเรามีข้อมูลอะไรสำคัญเนี่ยเราก็เซฟไปเก็บไว้ที่อื่นก่อนนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็มาแล้วนะฮะ ก็จะมีพวก การแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เงื่อนไขของลิขสิทธิ์นะครับเราก็กด accept ได้เลยนะฮะ เมื่อเชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะ ขึ้นถามเรานะครับว่าเราต้องการทำอะไรนะครับก็คือจะไม่เลือกอัปเกรด PC Now นะครับก็อัปเกรดเป็น Windows 10 Now นะครับหรือว่า Restore Windows 10 เนี่ยก็เลือกอันแรกเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเราต้องการจะสร้างตัว Install Media นะครับหรือตัวติดตั้ง Windows 10 ลงใน USB นะครับ หรือว่าตัวซ่อมแซม Windows 10 ไว้ใน USB นะครับเราก็เลือกอันที่2นะครับ Create Install Media นะครับ แล้วก็กด Next ได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะ ตั้งภาษาอะไรไหมหรือว่าเลือก Architecture ไหมว่าต้องการเป็นแบบ 32 บิต 64 บิต อะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ต้องการตั้งก็เอาเครื่องหมายติ๊กออกนะครับแล้วก็เลือกภาษาได้เลยนะครับ นะก็จะมีให้เลือกนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเอาเป็น Windows 10 ภาษาอังกฤษนะครับแบบ 64 บิตนะครับ ก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะถามเรานะครับว่า media ที่เราต้องการจะใช้นะครับในการ สร้างตัวติดตั้งเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับระหว่าง USB Flash Drive นะครับแล้วก็ ISO นะครับสำหรับเขียนลงแผ่น DVD นะครับ จะเป็นอะไรนะฮะสำหรับเราอันนี้เราเลือกเป็น USB Flash Drive นะครับซึ่งเขาก็แนะนำว่า มีขนาด8 กิกขึ้นไปนะครับแล้วกด next ได้เลย นะฮะแล้วจังหวะที่เลือก Flash Drive USB เนี่ยครับ หรือว่า USB Flash Drive เนี่ยครับเขาก็จะเรียกว่ามีตัวไหนนะครับกรณีที่เรามีหลายตัวนะฮะ ให้เลือกดีๆนะครับอย่าเลือกผิดตัวนะครับของผมเนี่ยเป็นตัว Drive E นะครับที่เป็น USB นะครับ ก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลด Windows 10 ลงมานะครับเพื่อที่จะสร้างตัว Flash Drive สำหรับ ติดตั้ง Windows 10 หรือว่าสำหรับ Recovery Windows 10 นะครับเราก็รอนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสปีดอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับว่ารวดเร็วขนาดไหนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ Verify การดาวน์โหลดนะครับว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยมีความถูกต้องไหมนะครับเราก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ตัวโปรแกรมนะครับก็จะบอกว่า USB Flash Drive เนี่ยตอนนี้ สร้างตัวติดตั้ง Windows 10 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะใช้งานแล้วเราก็กด Finish ได้เลยนะครับเพื่อเสร็จ การติดตั้ง ตัว USB สำหรับ ติดตั้ง Windows 10 นะครับ เรามาดูใน This PC กันนะครับ Refresh ดูสักครั้งนะครับสังเกตดูจะใช้พื้นที่ประมาณ4 กิกนะครับเข้าไปดู ก็จะมีตัว Setup อยู่แล้วนะครับลองดับเบิลคลิกขึ้นมาดู นะครับ ก็ดับเบิลคลิกตัว Setup ขึ้นมานะครับก็จะขึ้นให้เตรียมพร้อมสำหรับลง Windows นะครับ ครับ ก็จะขึ้นว่าสามารถ ลง Windows ได้เลยนะครับ ซึ่ง Flash Drive อันนี้ก็เอาไว้ใช้เวลาเราจะติดตั้ง Windows ใหม่ได้นะครับโดย การ ตั้งให้เครื่อง computer ของเราเนี่ยบูตจาก Flash Drive นะครับที่เราสร้างนะครับตอนเวลาบูตเครื่องเนี่ยบางเครื่องอาจจะให้กด F1 หรือกด Enter อะไรแบบนี้ เพื่อเข้า BIOS นะครับแล้วก็เลือก เมนูสำหรับ ให้เครื่อง computer เนี่ยบูตจากอุปกรณ์อะไรนะครับเราก็เลือกให้เป็นบูตจาก USB Flash Drive ตัวนี้นะครับ มันก็นำเราเนี่ยเข้าไปสู่ เมนูสำหรับติดตั้ง Windows ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ปิดไปก่อน สำหรับวิธีการบูตนะครับด้วย USB Flash Drive สำหรับติดตั้ง Windows นะครับหรือซ่อมแซม Windows นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้เมนบอร์ดรุ่นอะไรนะครับใช้ computer รุ่นอะไรนะครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ย จะ มีเมนูในการเข้า BIOS นะครับหรือ Set Boot Menu เนี่ยแตกต่างกันนะครับบางเครื่องเนี่ยอาจจะเป็น F1 บางเครื่อง F2 หรือ F12 หรือกด Enter นะครับ สำหรับอันนี้เนี่ยของผมเนี่ย เป็น VMware นะครับก็จะใช้ ESC ในการเลือก Boot Menu นะครับ ก็พอเลือก Boot Menu ขึ้นมานะครับก็ให้เราเลือก Boot จาก Flash Drive เลยนะครับซึ่งของผมเนี่ย จะเป็น USB Flash Drive นะครับมันก็จะขึ้นว่า Remove Device นะครับก็กดเลือกได้เลย Enter นะครับ เครื่องก็จะทำการ บูตด้วย USB Flash Drive นะครับ ที่เราสร้าง ตัวติดตั้งเอาไว้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าให้ติดตั้ง Windows นะครับตามนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด ไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ